สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ The ICON ปรากฏการณ์คนครับ วันนี้ที่ผมมาเจอกับท่านผู้ชมนั้นในทางพุทธศาสนาแล้วถือว่าเราอยู่ในช่วงกลางของการเข้าพรรษานะครับอีกเพียง5สัปดาห์เราก็จะออกพรรษากันแล้วอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าขอใช้โอกาสเวลาในช่วงนี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะไปสู่ท่านผู้ชมสักหนึ่งตอนครับ ถ้าผมพูดมาถึงวินาทีนี้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเอ๊ะสงสัย The ICON ตอนนี้ท่าทางจะน่าเบื่อหรือเซ็งหรืออะไรก็ตามแต่และกำลังจะหยิบรีโมทขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนช่องขอบอกท่านผู้ชมว่าช่วยวางรีโมทลงก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญที่มาคุยกันเรื่องธรรมะนั้นท่านคือ พระมหาวุฒิชัย วชิระเมธีซึ่งเป็นพระที่สร้างกระแสคำว่าธรรมะอินเทรนด์ธรรมะที่ไม่น่าเบื่อธรรมะที่สนุกสนานธรรมะที่ได้แง่คิดและท่านยังเป็นผู้ที่แต่งหนังสือเรื่อง ธรรมะติดปีก หนังสือที่ทำให้คนจำนวนมากที่คิดว่าในชีวิตจะไม่อ่านหนังสือธรรมะหันมาอ่านหนังสือเล่มนี้และก็ถูกนำไปสร้างเป็นละครที่ประสบความสำเร็จมากทีเดียวและนอกจากนี้ท่านยังมีโครงการที่เกี่ยวกับการจะสร้างการ์ตูนแอนิเมชันโดยทีมงานระดับโลกอย่าง Walt Disney นะครับให้เป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับพุทธประวัติและจะนำเผยแพร่ไปทั่วโลกขอเรียนท่านผู้ชมว่าอย่างนี้ครับ1ชั่วโมงหลังจากนี้ไปเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับพุทธศาสนาแต่รับประกันว่าสนุกและ1ชั่วโมงหลังจากนั้นท่านผู้ชมจะฉลาดขึ้นด้วยทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ช่วงหน้ามาติดตามครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ The ICON ปรากฏการณ์คนนะครับและตอนนี้อย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไว้แล้วว่าเราจะได้ มีโอกาสต้อนรับพระที่สร้างกระแสของคำว่าธรรมะอินเทรนด์ การนำพุทธศาสนามาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนด้วยวิธีการที่ทำให้คนหลายๆคนคนจำนวนมากที่อาจจะห่างเหินพุทธศาสนาให้ความสนใจอย่างจริงใจอย่างรู้สึกสบายใจแล้วก็อย่างที่ไม่มองว่าพุทธศาสนาหรือคำสอนนั้นเป็นเรื่องน่าเบื่อต่อไปครับขอกราบนมัสการพระมหาวุฒิชัย วชิรเมธีหรือว.วชิรเมธีครับ
เจริญพร
ก็ในช่วงต้นของรายการผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านหลายๆท่านอาจจะเคยได้ รู้จักพระอาจารย์จากการได้อ่านผลงานการเขียนของพระอาจารย์ที่ใช้นามปากกาว่าว.วชิรเมธีมาบ้างแล้วแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับก็ยืนยันว่านี่เป็นหนังสือธรรมะที่ผมจะเรียกว่าไงดีไม่เหมือนหนังสือธรรมะอื่นๆ
เจริญพรเป็น
ที่เราประเมินไว้
มีนักวิชาการเขาบอกว่าเป็นธรรมะเคลือบช็อกโกแลต
ครับทำให้สามารถรับประทานยาได้ง่ายขึ้น
เจริญพร
นะครับก็อยากจะให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติก่อนครับเผื่อว่าใครยังไม่ได้รู้จักหรือยังไม่ได้เคยเห็นหนังสือเล่มนี้ครับพระอาจารย์บวชตั้งแต่จบชั้นประถมปีที่6เลยเหรอครับ
อาตมาภาพเนี่ยเรียกว่ามาสายตรงก็ว่าได้
ครับ
คือตอนที่เรียนหนังสือเนี่ย โรงเรียนประถม
ครับ
กับวัดมันอยู่ชิดกันถึงขนาดว่าใช้กำแพงเดียวกันนั่งเรียนในห้องเนี่ยอาตมาจะเห็นพระเดินเป็นร้อยรูปเลยนะเราก็เห็นพระทุกวันทุกวัน
คุ้นเคย
คุ้นเคยเกิดภาพพิมพ์ใจว่าการเป็นพระเนี่ยมันดูมีสง่าราศีนะถ้าใช้ภาษาวัยรุ่นคือมันเท่จังเลย
ในมุมมองเด็กตอนนั้นคิดอย่างนั้น
คือโอ้โหเป็นพระนี่เท่ที่สุดแล้วอาตมาคิดว่าพระเนี่ยเป็นฮีโร่ของอาตมา
เดี๋ยวพระอาจารย์จังหวัดอะไรฮะ
เชียงรายเชียงราย
เพราะผมคุ้นเคยแต่ว่าคนบอกโอ้โหถ้าได้เป็นนักร้องนะเป็นดาราหนังนะเท่มากเลยไม่ค่อยนึกออกว่าจะมีเด็กบอกว่าเป็นพระเท่มาก
เจริญพร คืออาตมาเนี่ยรู้สึกเลยนะคือยังเรียนไม่จบเลยนะแต่คำตอบในใจเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ถ้าฉันเรียนจบนะ
ครับ
บวชแน่นอน
อืม
คือเป็นความปรารถนาลึกๆดังนั้นพอเรียนจบปุ๊บนี่ไม่ต้องรบกวนโยมแม่เลยนะ
อืม ครับ
อาตมานี่เดินเข้าไปขอเลยบอกแม่ จบแล้วจะบวชนะ
อ๋อ
แม่ดีใจมากครูที่โรงเรียนตกใจหมดนะ เพราะว่าครูที่โรงเรียนเนี่ยกำลังทำเรื่องให้อาตมาภาพได้รับทุนการศึกษาแล้วก็เรียนต่อให้สูงที่สุดคือครูก็มองว่าการบวชจะมีอนาคตหรือ ใช่ไหมไปบวชพระเนี่ยมันจะ
ใช่ครับ คือ
มีดีตรงไหนอ่ะ
อย่าหาว่าผมบาปนะครับคือผมมีความรู้สึกว่าที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ย
เจริญพร
ท่านเจ้าคุณพยอมเคยเทศบอกว่าหลายๆครอบครัวเนี่ยนะครับลูกคนเก่งๆเนี่ยอย่างที่ท่านพระอาจารย์เล่าเนี่ย
เจริญพร
เขาต้องให้ไปเรียนหมอเรียนกฎหมายเรียน
เจริญพร
อะไรพวกนั้นไอ้ที่คิดว่ามันไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่รู้มันจะเอาตัวรอดเปล่าค่อยให้มันไปบวชนี่
เขาเรียกว่าตัดหางปล่อยวัด
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ที่เกกมะเรกเกเรพ่อแม่โปรดไม่ได้แล้วนะ
เอาไปบวชเอาไอ้คนนี้ไปบวช
ไป ถวายหลวงพ่อซะ
ไอ้เก่งๆ ใช่ครับ
อาตมายังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนดีบวชไม่ได้หรือยังไง ต้องเอาคนเก่งๆมาบวชสิถึงจะได้สอนธรรมะให้ประชาชนรู้เรื่อง
ครับ
เพราะเราเอาคนที่ไม่มีทางไปมาบวชไงจึงเกิดเป็นปัญหาศาสนาทายาทไม่คุณภาพแต่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเอาเฉพาะคนเก่งๆนะ คนที่ไม่เก่งก็เอามาได้ถ้ากระบวนการเลือกคั้นกลั่นกรองหรือฝึกอบรมนั้นดีจริง
ครับ
คนที่ไม่เก่งก็กลายเป็นคนเก่งแล้วเป็นคนดีได้
ตอนที่บวชตอนนั้นพระอาจารย์คิดว่าตัวเองจะบวชนานๆไปหรือพรรษาเดียวหรืออะไรยังไงไหมครับ
อาตมาก็คิดเหมือนรุ่นพี่นะรุ่นพี่เขาก็คิดแค่ว่าอย่างน้อยๆบวช4 ปีตามมุมของจีวรนะจีวรมี4 มุมใช่ไหม
ครับ
เขาไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนหรอกเอา4 ปีครบมุมจีวรนะแล้วก็ลาสิกขาเลยอันนี้เรียกว่าบวชเณรให้แม่หลังจากนั้นอายุ20กลับมาบวชพระให้พ่อ
อ๋อเหรอครับ ครับ
ของอาตมาภาพเนี่ยพอมาบวชแล้วได้เรียนหนังสือ
ครับ
เรียนไปเรียนมาค้นพบว่าเอ๊ะทำไมยิ่งเรียนมันยิ่งสนุกนะ อาตมา
ธรรมะเนี่ยนะฮะ
มีความสุขกับการเรียนมากๆฮะเรียนธรรมะเรียนสนุกถ้าเราก็รู้สึกว่าชีวิตพระเนี่ยมีสีสันนะ
ครับ
เรียนหนังสือไปทำหน้าที่ของตัวเองไป หันมามองตัวเองอีกทีเอ้านี่เข้ามา 4-5 ปีแล้วนี่ ต้องไปเรียนต่อทางโลกได้ละมั้งก็เลยไปเรียนต่อปริญญาตรีอีกใบหนึ่ง
สึกออกมาก่อน
ยังไม่สึกอาตมาภาพต่อรวดเดียวเลย
ครับ ครับ
คือเมื่อแรกบวชปุ๊บเนี่ยก็เรียนนักธรรมเรียกว่าเรียนธรรมะล้วนๆ
ครับ
พอจบธรรมะซึ่งเป็นหลักสูตรภาคบังคับปุ๊บเนี่ยอาตมาภาพก็ คิดว่าความรู้ทางธรรมะเนี่ยไม่พอนะที่จะสื่อสารกับชาวโลก
ครับ
ก็จึงลงทะเบียนเรียนปริญญาตรีอีกใบหนึ่งที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ครับ
พอเรียนปริญญาตรีจบปุ๊บ
คณะอะไรครับ
อาตมาภาพจบมาทางด้านศึกษาศาสตร์นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ เอาความรู้ทางนั้นนะมาต่ออีกใบหนึ่งก็คือไปต่อปริญญาโทอีกใบหนึ่ง
โอ้โห
พร้อมๆกันที่จบปริญญาโทอาตมาภาพก็จบปริญญาธรรม9ประโยคอีกใบหนึ่ง
โอ้โห
ในปีเดียวกันอาตมามีหลักอยู่อย่างหนึ่งนะ อะไรที่ยาก สำหรับคนอื่นจะถอย แต่ถ้าเป็นอาตมาเนี่ยใครบอกว่าอะไรยากอาตมาจะเดินเข้าไปพิสูจน์ดู
ครับ
เช่นเรียนหนังสือเขาบอกว่าปริญญาธรรม9ประโยคสูงสุดของพระเนี่ยมันยากที่สุดเลยนะ อาตมาก็คิดว่าถ้ามันยากมันจะมีคนเรียนจบหรือ
ครับ
ต้องไปทดสอบด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นบทเรียน42รูปเนี่ย ตอนนี้เขาลาสิกขาบทนะ เหลืออาตมารูปเดียวเพราะอาตมา
รุ่นที่บวชด้วยกันตอนนั้น
มัว เจริญพร
ครับ
อาตมามัวแต่จะพิสูจน์ตรรกะของตัวเอง ว่ามันยากจริงหรือเปล่าก็พยายามเรียนมาเรื่อยๆจนสุดท้ายมันก็จบของมันได้
ในมุมมองของพระอาจารย์ครับในฐานะที่เป็นทายาทธรรมเป็นพระภิกษุสงฆ์ ท่านคิดว่าภิกษุสงฆ์มีหน้าที่ทำอะไรครับผมกำลังสงสัยว่าเราจะมีหน้าที่หาค้นหาธรรมะ ค้นพบสัจธรรมหาหนทางสู่นิพพานหรือว่าอะไรอย่างไร
คือหน้าที่ของพระสงฆ์เนี่ย ถ้าตอบแบบคนทั่วๆไปก็คงจะได้คนละแง่คนละมุม
ครับ
แต่ถ้าตอบแบบอิงหลักวิชาหน่อยเนี่ยหน้าที่พระสงฆ์ก็มีไม่กี่อย่างหนึ่งเนี่ยศึกษา สองปฏิบัติ สามสัมผัสผล สี่เผยแผ่และห้าปกป้อง ศึกษาก็หมายความว่าบวชแล้วต้องเรียน
ครับ
คนโบราณเวลาจะเอาลูกเข้ามาบวชเขาใช้คำว่าบวชเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบวชแล้วต้องเรียนนะ ไม่ใช่บวชแล้วไปนั่งใบหวย หน้าที่ของเราต้องเรียนนะอย่าไปทำอย่างอื่น
ฮะ
สองปฏิบัติศึกษาดีแล้วถ้าคุณไม่ปฏิบัติเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรสามสัมผัสผล
สัมผัสผลคือ
คือเราต้องได้รับผลของการเรียนธรรมะจริงๆสมมุติเราพูดเรื่องสมาธิแต่ถ้าเราไม่เคยลิ้มรสสมาธิ
อ๋อไม่เคยเข้าสู่ภาวะของสมาธิจริง
เจริญมนเราจะสอนได้ไหม
ครับ
ธรรมะเป็นสิ่งที่ดีเลิศแต่ถ้าธรรมะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขด้วยตัวเอง
อืม
เราจะสอนธรรมะอย่างมีชีวิตชีวาได้ไหมจากนั้น
ครับ
คุณจะอยู่คนเดียวทำไมออกไปบำเพ็ญประโยชน์คือเผยแผ่
สอน
ก็สอนคน
ครับ
สอนคนนะสอนนะไม่ใช่หลอกคนนะ อันนี้ต้องชัดนะ
ฮะ มันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
โอ้ไม่เหมือนไม่เหมือน
บางคนทำเหมือนสอนแต่หลอก
นั่นแหละปัญหาของคณะสงฆ์ไทยทุกวันนี้คือดูคล้ายๆกำลังเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ครับ
แต่แท้ที่จริงตัวนั้นกำลังทำสวนทางพระพุทธศาสนาเมื่อเราสอนให้ประชาชนรู้ธรรมะแล้วต่อมาขั้นสุดท้ายถ้าศาสนาถูกจ้วงจาบ ให้ร้าย
ครับ
มีคนมาอธิบายพระไตรปิฎกผิดๆเราต้องมีความกล้าหาญทางจริยธรรมออกไปชี้แจงให้เห็นว่าศาสนาพุทธที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
อันนี้เรียกว่าปกป้องพระศาสนา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระก็คือศึกษาปฏิบัติสัมผัสผลเผยแผ่แล้วก็ปกป้อง ต้องทำ5อย่างนี้นี่คือหน้าที่ของพระ
แต่ถ้าเรามองสภาพสังคมทุกวันนี้มีคนบอกว่าคนไทยเข้าวัดน้อยลงอันนี้ชัดเจนหลายๆคนเข้าวัดเมื่อตัวเองแก่แล้ว หรือมีความทุกข์แล้วถ้ามีความสุขไม่เข้าวัดแน่ไปที่อื่นหมด มีความทุกข์ให้พระช่วยให้พระปัดเป่าหรืออะไรก็แล้วแต่พระอาจารย์จะว่าอย่างไร
ก็ตอนนี้นี่เขาก็แซวๆกันนะว่า
ครับ
คนไทยเข้าวัด2 หนนะ
สองหนนะฮะ
เจริญพร